สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำทริปเบาๆสำหรับคนที่ไม่เมาเรือนะครับ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวหนาแน่นเพราะนั้น แนะนำทริปสบายๆสำหรับคนไม่เมาเรือดีกว่า ทริปนี้คือทริปล่องเรือตกปลาแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกครับ การออกไปตกปลาก็จะออกไปประมาณบ่ายสามครับ ช่วงเวลาอากาศดีๆ วันที่มีคลื่นเรียบๆ โดยเป้าหมายของการออกไปตกปลาของเราวันนี้ก็คือ ออกไปสกลเจ็ดครับ ก็คือสวนของ เลยจากเกาะตาลังไปทางฝั่งของลังกาวีอีก จุดนี้เป็นจุดที่ จะมาตกปลาอินทรี สำหรับไต่เรือเขาจะมาตกปลาอินทรีกัน วันนี้เราก็ลองลากปลาอินทรีอยู่พักหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เจอตัว ก็เปลี่ยนมาเป็นเบ็ดโศกหรือว่าเบ็ดลาวแทนครับ ปรากฏว่าพอใช้เบ็ดลาวก็ นี่ได้ปลาหางแข็งมาหลายตัวเลยครับ การตกเบ็ดลาวหรือว่าเบ็ดโศกก็จะใช้วิธีการหย่อนด้วยมือนะครับ แล้วก็ค่อยๆสาวกระตุก นี่เป็นทักษะของไตเรือครับ ตัวคนเดียวเลย ทั้งบังคับเรือทั้งสาวเชือกปลดปลาเก็บปลา ชุดแรกก็หมดไป นี่ชุดที่สองครับ ลงครั้งที่สอง หลังจากตีเรือวนรอบก็ มีปลาติดแล้ว มันครับมาแล้วมาแล้ว ก็ยังคงเป็นปลาหางแข็งอยู่เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะแก่การตกปลาหางแข็ง สำหรับใครที่สนใจที่จะ มาตกปลาแบบนี้ แล้วก็ที่เรือนี้มีเตาสำหรับทำบาร์บีคิวหรือว่าแล่จิ้มน้ำจิ้มกินได้เลยนะครับ ระหว่างรอชมพระอาทิตย์ตก จะทำบาร์บีคิวก็ได้ จะนั่ง แล่ย่างก็ได้ อ่า นี่ก็ ห้าโมงกว่าแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตก แล้วก็ค่อยๆล่องเรือกลับครับ หลังจากได้ปลามาพอสมควร ทะเลเรียบดีมากครับ
ตอนนี้ตะวันตกครับ พระอาทิตย์ตกแล้ว
ก่อนจะกลับนี่มีปลาหางแข็ง
แล้วก็ ลงเป็นรอบสุดท้ายครับ
ขึ้นอีกฝูงหนึ่งไต่ของเราก็เลย
เข้าฝั่งมาแล้ว
เอาเบ็ดลงอีกรอบ
เมื่อกี้มีฝูงปลาหางแข็งขึ้นก็เลย ลองอีกทีครับ เอาเบ็ดโศกลงดูซิว่า จะมีติดมาบ้างไหม ฝั่งด้านนี้ก็พระจันทร์ขึ้นแล้ว ไม่ได้ <laughs>
แต่ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้ตัวครับ แถม ตะกั่วยังขาดไปอีก ก็อ่ะ เก็บสายเอ็นสายเบ็ดม้วน กลับกันดีกว่า จะมืดแล้ว ก็เป็นทริปแนะนำนะครับ สำหรับใครที่อยากล่องเรือ ชิลๆ สนนราคาก็ตกลงกับไตเรือกันเองละกัน ว่า
ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว
จะไปไหนบ้างอยากได้ปลาอะไร
จะกลับเข้าสู่
ต้องการบริการอะไรบ้าง
ที่พักกันครับ
อยากได้คันเบ็ด อยากบาร์บีคิว หรืออยากแค่นั่งชิลๆไปกับไตเรือก็ได้ครับ
วันนี้ก็ทะเลเรียบ ลมก็ไม่มีเรียกว่าเป็นใจมากครับ
ทริปนี้สำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนและมีเวลานะครับ
กับทริปนี้ สามชั่วโมงในการนั่งเรือ
สำคัญคือต้องไม่เมาเรือด้วยนะ
ไปดูไต่พิการตกปลา
เอาละ
ได้ปลาหางแข็งมาหลายตัวอยู่
เย็นมากแล้ว
เดี๋ยวจอดเรือแล้วเราค่อยนับว่า
ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว เราเตรียมตัวกลับเข้าฝั่งครับ
ได้กี่ตัว ตอนนี้ นำเรือเข้าฝั่งกันก่อน
ตอนนี้ นี่ ที่เห็นด้านซ้ายเมื่อกี้คือ เกาะอุเซน และส่วนของเซเลน ส่วนด้านขวาที่เห็นเป็นเขาสูงๆนั่นคือ เกาะอาดังนะครับ เราอยู่ที่ฝั่งของ หน้าเกาะหรือว่าฝั่งหาดซันไลท์ของเกาะลีเป๊ะ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วด้วย เพราะนั้น เราก็ต้องค่อยๆนำเรือเข้าครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับสำหรับทริปแบบนี้ ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามต่อว่าคลิปหน้าจะพามาแนะนำกิจกรรมอะไรดีๆกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับโอเค ถึงฝั่งแล้ว